สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับช่องเบญจบุญพาณิชย์ครับ วันนี้มาเจอ เจ้า SY 215C ครับ อิทธิพลการค้า กับสะ พิเศษทฤษฎีใหม่ครับ ตำบลบ้าน กว้างครับ อำเภอน้ำโสมอันนี้สระ 3,500 คิวครับ จะเสร็จแล้วครับ2 วันวะอ๋อ2 วันครึ่ง นะครับ สวยครับ ฝีมือ จานนิดครับ เนี่ย เติมน้ำมันก่อนครับ โอ้สวยนะครับ ทำสวย ดูครับ เดี๋ยว ไปเติมน้ำมันแป๊บครับ เอามาชมกันต่อครับหลังจากไปเติมน้ำมันมาครับโอ้สาวๆก็เยอะครับ สาวๆมาเป็นกรรมการครับ ดูฝีมืออาจารย์นิดครับ เป๊ะบ่พี่น้องเป๊ะบ่ 3,500 คิวครับนี่2 วันครับ เร่ง11ครับซานี่มีคันเร่งพิเศษครับ เร่ง11เหลือมุมสุดท้ายแล้วครับ มาไม่ทันครับ ดูการวาดแขนครับ SY 215C ครับ คันนี้เป็นรุ่น9นะครับพี่น้อง รถเสียเปาครับ อิทธิพลการค้าครับ ในกลางใหญ่เขาใช้ แคทหมดครับมีหนึ่งเดียวครับแต่ก่อนก็ เป็นแฟนพันธุ์แท้แคทเหมือนกันครับแต่ว่า พอเอาใหม่ก็เรื่องด้วยราคาครับ ค่าตัว ซานี่ก็ ค่าตัวก็ ยั่วยวนครับ ก็เลยจัดไปครับ 3,500 คิวครับสวยๆครับจานนิด ขุดสวยครับ โอ้ ดูครับเลข11โอ้ไวครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเครื่อง6สูบนะครับเทอร์โบครับ Direct Injection ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi 6D34 ครับ อันนี้สระอยู่ที่ บ้าน จะมาหาบ้านหัวช้างเนี่ยครับ ตรงที่ดัมซิ่งสมยาวมารีวิวเลยครับ อันนี้อยู่ตำบลนายูงครับนี่ ซานี่ ดูครับ 3,000 เกือบ 4,000 ชั่วโมงแล้วครับ ยังสดครับ ก็ การ maintenance การดูแลก็ตามระยะ500ครับ ปกติดีครับ ทุกครั้งครับ ไม่มีปัญหา อะไรครับก็ช่างศูนย์ดูแลดีอยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นรถขุดที่ได้รับความนิยม สูงสุดในประเทศไทยครับตอนนี้ ก็ รุ่นนี้เป็นรุ่น 9 ครับเป็นเครื่อง 6 สูบ มันก็ ขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละคนครับ บางคนก็ชอบ4สูบบางคนชอบ6สูบครับ แต่สำหรับแอดมินก็ พูดไปก็ชอบเครื่อง6สูบนะพี่น้อง เพราะว่ามัน แบบกำลังมันได้ครับ เครื่อง4สูบก็เน้นประหยัดน้ำมันครับ แต่6สูบก็ไม่กิน ผมก็ว่าไม่กินเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมความคิดนะแต่ว่างานมันก็ เครื่องมัน ความทนทานก็นั่นครับ ทนทานดีอยู่ ถ้าเป็นเครื่องคอมมอนเรลมันก็จะ กินน้ำมันน้อยครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ความชอบครับ การใช้งานของแต่ละ หน้างานครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าแอดมินไม่เคยครับผมก็ไม่เคยใช้รถ4สูบครับ จะเป็น6สูบครับ ก็ใช้รถมา2คันครับ ก็เป็นเจ้าแคทเวอร์ชัน1ครับคันแรกคันที่2ก็เจ้า D2 ครับ เจ้า D2 วันนี้ก็ตอนนี้ก็ไปทำสวนทุเรียนครับไปตัด สวนทุเรียนขั้นบันไดครับ ก็อยากรีวิวให้พี่น้องดูอยู่ครับแต่ว่าก็ มันก็ สุ่มเสี่ยงครับเพราะว่าที่ดินมันเป็น ที่เนินภูเขาครับ เลยไม่กล้าเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ทำไปก็อยู่ กับ นั่นครับ อยู่บนดอยครับ วันนี้ ได้ถอดล้อนำครับเจ้าดีทู พอดีไปทำโซ่ตกครับ แล้วทีนี้สปริง กดเอาโซ่ขึ้นครับ ทำให้ กระบอกเร่ง แท็ก มันหลุบเข้าไปครับ แล้วมันไม่คืนครับ อาจจะระบีไม่ได้ครับ เสียเวลาต้องได้ยกไปลงกลึงครับพี่น้อง ก็ว่ากันไปครับ ดูจานนิดครับ มุมสุดท้ายครับ แม้ได้ใจครับ สุดจัดประหลัดบอกครับ ไวจริงครับซานี่ ตัวนี้ปั๊ม K3V นะครับ ปั๊ม K3V คาวาซากิของญี่ปุ่นครับ ตัวใหม่นี่ได้ยินว่าเป็น K3V ข้างในเป็นอะไร K3V อยู่นะครับ ตัว 200C ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าตัว อะไร ตัวปั๊มเขาบอกว่าตีแบรนด์เป็นของซันนี่ครับ ตอนนี้ ก็ ยังเพิ่งเห็นคันเดียวครับ ตอนนี้ที่รีวิว อยู่ช่องอุบลดัมซิ่งครับ แล้วก็เห็นเสียยาวช่องซุปเปอร์ยาวครับ กำลังจะเอามาครับ อีกคันหนึ่งพี่น้อง กำลังสั่งจองไว้ครับ ก็ ดูกันไปครับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้อง ลงทุนต่ำแล้วครับ ต้นทุนต่ำเนาะ ซานี่ก็เป็นทางเลือกครับ ต้นทุนต่ำแต่ว่า ราคางานก็ถูกครับ ก็เหมาะครับ เหมาะสำหรับในยุคนี้ครับ ถ้าไม่ติดแบรนด์ก็ได้หมดนะครับ ซานี่ก็ดีครับ นี่ก็ใช้มาอยู่ประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับนี่ ยังไม่มีปัญหาครับ ได้ปีกว่าแล้วครับ ยังไม่พบปัญหาเลยครับ ก็ใช้ดีมานะพี่น้อง ไม่มีปัญหาอะไรครับ ลุยไปครับตอนนี้ มุมสุดท้ายครับ เอาสักคลิปครับวันนี้ เดี๋ยวถ้าทำสวนทุเรียนเสร็จของเราก็จะโทรหาสายงานอยู่ครับ ขุดสระเกษตรทฤษฎีใหม่นี่แหละครับ ก็พอมีให้ขุดอยู่ครับ ตามสายอยู่ครับ ดูว่าเราจะได้ไปไหมครับ หรือถ้าไม่ไปหรือเราจะได้จอดครับ <laughs> ก็จอดประมาณ2 เดือนเลยพี่น้อง เดือน จอดก็น่าจะประมาณเดือน พฤศ สิงหากันยาครับ ตุลาฝนขาดไปปลายตุลาก็ มีงานต่อครับ งานก็เริ่มมีมาตุลานี่ก็เริ่มมีแล้วครับ ก็เหมือนทุกปีก็เริ่มมีเดือนตุลานี่ก็เริ่มมีมาครับ ก็ว่ากันไปเนาะ ตุลาพฤศจิกาก็เริ่มกันอีกแล้วครับ ก็เจ้าดีทูเราก็เหลือ งวดอยู่7 งวดนะครับ ก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับ ก็จัดการแล้วครับงวด7 งวดก็ เกือบ700,000แล้วครับ600,000กว่าครับ ปิดงวดไป หน้าฝน โอ้บ่นไป ได้ประมาณ10 นาที จะเสร็จแล้วครับนี่โอ้ เร็วอยู่นะครับ ซานี่ ก็เป็นรถทางเลือกครับเป็นรถทางเลือกก็ถือว่าเป็นรถที่ เกรดพรีเมียมจากเมืองจีนแล้วครับ ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่ซานี่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับนี่ ก็ไวอยู่นะครับพี่น้อง ถือว่าไวครับเนี่ย ทำงานก็ไม่แพ้รถทางญี่ปุ่นแล้วครับ ความเร็วของเขา ซานี่ก็เป็นแบรนด์ที่ทำให้ยี่ห้ออื่นต้องหันมามองการตลาดนะครับ ต้องหันมาทำตลาดแข่งครับ เพราะว่าราคาเขา เป็นราคาที่จับต้องได้ครับเถ้าแก่ใหม่ๆก็ อยากจะเล่นครับอยากจะทำ เกี่ยวกับงานดินงานแมคโครครับธุรกิจ แมคโคร ก็ลองดูครับ ใครสนใจก็ลองดู ก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ บางคนเล่นแล้วรวยครับ บางคนก็เล่นแล้วก็หมดเนื้อหมดตัวครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ บางคนก็เล่นแล้วก็พออยู่พอกินครับ ไม่ได้มั่งมีอะไร แต่ก็ทำไปแล้วครับ ก็ดูกันไปครับ ทำกันไปนี่แหละครับ ทุกวันนี้ก็ใครที่จะลงทุนใหม่ก็ ผมว่าก็น่าจะคิดให้มันดีครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็ลำบากครับ ขนาดเถ้าแก่เก่า เถ้าแก่เก่าๆ อย่างนี้ ก็ยังแทบจะไอ้นั่นครับ ตอนนี้ พูดถึงงานมันก็มีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่างานที่มันได้เงินนะครับ เหมือนขุดสระอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้รับตรง หรือเราไม่ได้มีใครที่ไปรับตรงที่ว่าเป็นทีมงานของเราจริงๆ นะครับ มันก็มีเยอะครับงาน มีคนชวนไปทำเนี่ย แต่ความหมายของมันคือมันจะได้เงินไหมหรือไม่ได้เงินนี่ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับนี่ เรื่องสำคัญคือเงินครับ ถ้าหางานนี่มันเยอะพี่น้องงานเนี่ย ถ้าเราจะหางานนะครับ แต่ถ้าเราจะหางานที่มันได้เงินชัวร์ๆ นะครับ มันก็น้อยครับ เหมือนงานลอกหนองงานอะไรนี่ ผมก็เจอมาเหมือนกันครับ ปีที่แล้ว เจอมาครับ นี่ก็ทีมงานผมเลยครับนี่ อิทธิพลการค้า สามพี่น้องนะครับ ไปหกเจ็ดคันนะครับ ไปปีที่แล้ว ก็ไม่ได้ตังค์ครับ ได้แต่ค่าน้ำมัน โอ้ มันก็ไม่ไหวนะครับ ก็ลองดูครับ ใครสนใจก็ลองเอาดู ก็เผื่อเป็นแนวทางครับ บ่นไปบ่นมาจะได้ 15 นาทีแล้วครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ